ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับนักลงทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอยู่เดี๋ยวนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงทุกครั้งให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับสนับสนุนโดย Forex for You ครับแนะนำเพื่อนหนึ่งคนรับ ห้าสิบ เหรียญแนะนำเพื่อน สิบ คนรับ ห้าร้อย เหรียญและยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เขาจะมีโปรโมชั่นตัวใหม่ล่าสุด Aim for the Prize นะครับนักทุนใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับรวมถึงโปรบินไปต่างประเทศด้วยนะ XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับนัดฟรีทันทีครับ สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับนักทุนครับก็เป็นโปรโมชั่น Welcome Bonus ต้อนรับลูกค้าใหม่ Interstellar กับโปรโมชั่นส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสาม ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนะครับกับโปรโมชั่นแจก iPhone ใครสนใจนะครับเงื่อนไขง่ายๆเลยเพียงแค่นักทุนฝากเงินทุนขั้นต่ำ สามร้อย ยู เอส ดอลลาร์และเทรดครบ หนึ่ง lot size ก็จะรับ หนึ่ง สิทธิ์นะครับนักทุนครับในการจับรางวัล iPhone ยิ่งเทรดมากยิ่งฝากมากก็จะยิ่งได้รับสิทธิ์มากขึ้นเท่านั้นด้วย อย่าลืมศึกษารายละเอียดทุกครั้งนะครับก่อนเข้าร่วมโปรโมชั่นหรือติดต่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่โบรกเกอร์โดยตรงได้เลย และผมขอให้นักทุนทุกคนโชคดีนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมเรามาอัปเดตสถานการณ์ทองคำกันนะครับในคืนที่ผ่านมานะครับเป็นคืนที่ต้องเรียกได้เลยว่าโหดสาหัสมากๆเลยสำหรับทองคำทั้งฝั่งขา buy ขา sell นะครับหลังจากที่พุ่งทะยานขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ สองพันหนึ่งร้อย เกือบๆจะ ห้าสิบ เลยนะครับและหลังจากนั้นนักทุนครับเพียงแค่ ไม่ข้ามวันนะครับราคาทองคำกลับปรับตัวร่วงลงมา เร็วและก็แรงกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำนะครับจนทำให้ใครหลายๆคนเกิดความเสียหาย และก็นำมาซึ่งการถามหาสาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมราคาทองคำได้ลงหนักขนาดนั้น บางท่านบอกว่าข่าวสงครามนี่ยุติแล้วใช่ไหม ปรากฏว่าล่าสุดแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าข่าวสงครามเนี่ยยังไม่ได้ยุติแต่อย่างใดนะครับมีข่าวรายงานเข้ามาถึงความขัดแย้งเพิ่มเติมที่ทะเลจีนนะครับนักทุนครับเรือรบสหรัฐก็ได้มีการแล่นเข้าไปในทะเลจีนใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังไม่มีทีท่าแสดงถึงสัญญาณที่เป็นอันตรายแต่อย่างใดนะครับส่วนสถานการณ์ในตะวันออกกลางก็ยังคงตึงเครียดต่อไปรวมไปถึงรัสเซียยูเครนก็ยังคงมีการโจมตีกันอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับดังนั้นประเด็นเรื่องของสงครามนี้เราจะต้องตัดไปก่อนนะครับ นอกจากประเด็นสงครามแล้วยังมีประเด็นเฟดหรือเปล่าคุณครับคณะกรรมการออกมาพูดอะไรหรือเปล่าทำไมทองเทขายหนักแรงๆจังเลยตัวนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าไม่ใช่ครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เราเข้าสู่ช่วงที่เรียกกันว่า blackout period คือช่วงที่คณะกรรมการเฟดนั้นจะไม่สามารถที่จะออกมาพูดในเรื่องของแนวโน้มทิศทางนโยบายการเงินได้ เพื่อให้นักลงทุนนั้นได้ทำการปรับมือนะครับขออภัยครับเป็นการปรับสภาวะพร้อมรับเจอกับการแถลงสรุปผลการประชุมของคณะกรรมการเฟดครับทีนี้บางท่านถามต่ออาจจะ ไม่ใช่หรือเปล่าคุณครับมันอาจจะเป็นเรื่องของเฟดอีกก็ได้นะบางทีอาจจะหาข่าวตกไปหรือเปล่าหลักในการดูเบื้องต้นนะครับว่าจะมีข่าวเฟดไหมนั้นเนี่ยเราจะดูกันที่ตลาดหุ้นของสหรัฐเป็นสำคัญเลยนะครับและพบเจอว่าดัชนีในตลาด Wall Street ของเราเองเนี่ยก็ไม่ได้มีการปรับตัวลดลงอะไรที่รุนแรงขนาดนั้นนะครับตามภาพที่นักจุดเห็นเลยจะเห็นว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลบเล็กน้อยตัวของ NASDAQ ก็ปิดตัวลบเล็กน้อยเหมือนกันยิ่งไปกว่านั้นนะครับตัวของดัชนีดาวโจนส์เนี่ยก็ย่อตัวลงมาเพียงแค่นิดเดียวจริงๆครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่าดัชนีในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยยังไม่ได้มีการขานรับกับข่าวลบอะไรที่เกี่ยวข้องกับอัตราดอกเบี้ยแน่นอนเลยเอาแล้วสุดท้ายทองเกิดจากอะไรครับทองคำเป็นลักษณะของการเทขายทำกำไรครับตรงนี้ได้รับการยืนยันจากหลายสำนักข่าวแล้วนะครับเพราะอะไรไม่สามารถหาสาเหตุการลงของทองคำได้ครับสำนักข่าวก็เลยต้องให้ความเห็นว่านี่คือการเทขายทำกำไรบางท่านถามว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ด้วยเหรอครับต้องบอกได้เลยว่าเป็นปกติครับเวลาที่ทองคำเกิดการ spike นะครับดีดตัว flash cash นะครับพุ่งทะลุแนวรับแนวต้านไม่ว่าจะเป็นการพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงหรือว่าดิ่งลงอย่างรุนแรงเนี่ยท้ายที่สุดแล้วก็จะตามมาด้วยการย้อนกลับของราคาครับนักจุดครับนี่คือสถานการณ์ทั้งหมดนะครับที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังครับสวัสดีครับ